การอดอาหารและน้ำของบุ้งตะวันและแฟรงค์ บุ้งก็รู้สึกโกรธและผิดหวังที่ผู้ต้องขังคนอื่นไม่ได้รับการประกันตัวก็รู้สึกร้อนข้างในร่างกายคือมันมีสถิติของตะวันมั้งเขาอดอาหารเนี่ย37 วันไม่เป็นอะไรเป็นสถิติโลกอย่าเพิ่งรีบเป็นห่วงนะอย่าเพิ่งรีบเป็นห่วงยังไปได้อีกไกลฮะ ส่วนคนที่อยู่ในเรือนจำ3 คนนะฮะพวก3 นิ้วแกนนำ3 นิ้วนะครับ เมื่อวานนี้ ศูนย์ทนาย3 นิ้วนี่นะศูนย์ทนายความเพื่อสิทธิมนุษยชนเขารายงานอัปเดตความคืบหน้าการอดอาหารและน้ำประท้วงนะฮะการอดอาหารและน้ำของบุ้งตะวัน
อืม อืม
และแฟรงค์
อืม อืม
ไม่รู้ท่านผู้ชมทราบหรือเปล่าว่าก็มีการอดอาหารอยู่นะ
อ๋ออดอยู่ฮะ
ทั้ง3 คน
อ่า
นะคือ2 คนหลังเนี่ยตะวันกับแฟรงค์เนี่ยก็เพิ่งจะติดคุก นะฮะ เนื่องจากอยู่ในช่วงการฝากขัง12 วัน ก็อยู่ในเรือนจำก็เริ่ม อดอาหารด้วยนะครับ เมื่อวานนี้ทางศูนย์สิทธิ เพื่อมนุษยชนเขาได้รายงานบุ้งทะลุวังเนี่ยอดอาหารมาเป็นวันที่20แล้วนะฮะ เป็นวันที่20แล้วนะครับ
บุ้งนะอันนี้ตัวบุ้ง
จากตัวบุ้ง
อืม อืม
ก็ยังอยู่ในโรงพยาบาลราชทัณฑ์นะครับ อยู่มาตั้งแต่วันที่6 กุมภาพันธ์ แล้วบุ้งก็รู้สึกโกรธและผิดหวังที่ผู้ต้องขังคนอื่นไม่ได้รับการประกันตัวตอนนี้บุ้งก็รู้สึกร้อนข้างในร่างกาย ผลข้างเคียงจากการประท้วงมีอาการปัสสาวะไม่ออกนอนไม่หลับเลือดประจำเดือนตามรอบเดือนมีเพียงนิดเดียวนะฮะนี่บุ้งนะฮะ แฟรงค์ ประท้วงวันที่2ครับ แฟรงค์และตะวันยืนยันจะอดอาหารและน้ำด้วยนะฮะไม่ใช่อดอาหารอย่างเดียวน้ำด้วย ตามที่ได้เขียนชี้แจงออกไป แล้วก็จะไม่ยื่นประกันตัวต่อศาล ขอเรียกร้อง3ข้อนะจะปฏิรูปอะไรก็ว่าไปนะแฟรงค์เริ่มอดอาหารและน้ำตั้งแต่เมื่อวานก็คือตั้งแต่วันนี้วันที่16ตั้งแต่วันที่14นะครับ
อืมอืม
ทันทีที่ทราบว่าศาลไม่ให้ประกันตัวแฟรงค์ชี้แจงว่านอกจากจะอดอาหารและน้ำแล้วจะประท้วงด้วยการไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันด้วยฮะ ก็เดี๋ยวเกรงว่าน้ำจะเข้าปาก
เออ
จะเข้าไปในคอไง
<laughs> เหรอ
จะเป็นการอด ประท้วงไม่จริง
อ่าอ่า
ไม่อาบน้ำไม่แปรงฟันด้วยนะฮะตอนนี้ร่างกายรู้สึก วูบวูบวาบวาบทรมานมาก อาจจะเป็นเพราะว่าผมเนี่ยผอมอยู่แล้วนะรู้สึกเบลอคล้ายกับจะหมดสติ ขนาดประท้วงแค่2 วันนะฮะ
<laughs>
นี่
นี่
เอาละก็ลองดูนะฮะแต่คนพวกนี้ท่านผู้ชมฮะ คือมันมีสถิติของรู้สึกจะของตะวันมั้ง เขาอดอาหารเนี่ย37 วันไม่เป็นอะไร
เหรอ
เป็นสถิติโลก ฉะนั้นก็ตอนนี้ยังอีกห่างไกลครับ ยังอีกห่างไกลอย่าเพิ่งรีบเป็นห่วงนะอย่าเพิ่งรีบเป็นห่วงยังไปได้อีกไกลฮะ
นี่ในเพจวันนี้ก้าวไกลโกหกอะไรนะเขาก็มีการ มีโพสต์อยู่2โพสต์ที่ไปดูมา โพสต์หนึ่งเขาเอา หนังสือที่เขียนด้วยลายมือของทานตะวันมาเปรียบเทียบ โพสต์จดหมายที่เขียนด้วยลายมือ ลงวันที่14กุมภาพันธ์เทียบกับข้อความที่เขียนด้วยลายมือเมื่อวันที่26มกราคมปีที่แล้ว ตั้งคำถามว่าทุกคนคะ หนูสงสัย ทำไมลายมือตะวันเขียนจดหมาย2ฉบับต่างกันขนาดนี้พวกเธอไปเรียนการละครมาจากไหน อย่าบอกนะว่าก้าวไกลการละคร <laughs> ถ้าลองท่านผู้ชมลองเข้าไปดูว่าจดหมาย2ฉบับ ที่ฉบับหนึ่ง26มกราคมปี66กับอีกฉบับหนึ่ง14กุมภาพันธ์ ที่ผ่านมา ซึ่งเขียนโดยตะวันเนี่ยทำไมลายมือมันต่างกัน นี่นะฮะ หรือมีใครบอกบท หรือบอกให้ใครเขียน นี่แล้วก็ในเพจนี้นะฮะเพจนี้เขาทำงานดีฮะแบ่งเบาภาระเราได้เยอะเลย <laughs> เขาบอกนะครับว่า โพสต์ข้อความว่าทุกคนคะคุณพิธาหายไปไหน ทำไมไม่อภิปรายขบวนเสด็จในสภา นี่หนูก็ว่า มันมีอะไรหายไปวันนี้นึกได้ daddy หายหัวไปไหน ตัวเองเป็นคนก่อเรื่องไม่ใช่เหรอคะ เขียนจดหมายถึงตะวันในคุก มองตาตะวันเห็นลูกสาวในสภา ยืนชูดอกทานตะวันกดดันศาล ติดโพยกเลิกมาตรา112บนเวที เรื่องไม่เป็นเรื่องดันขยันหาแสงขยันทำแต่เรื่องที่ควรทำในฐานะสสก็คืออภิปรายในสภาดันไม่ทำ daddy ไม่มีความรับผิดชอบเลยค่ะ นี่ เพจนี้เขาเรียกถามหาว่าพิธาหายไปไหน
เข้าประชุมสภาหรือเปล่า
เข้าประชุมหรือเปล่าหรือถ้าไม่ประชุม ผมว่าไม่ได้เข้า
เหรอ
ถ้าเข้าก็ต้องลุกขึ้นมาอภิปรายหรือเข้า แต่ว่าเขาถามว่าหายไปไหน นี่นะฮะ
เงียบเลยนะฮะ
เงียบเลย
ยังเห็น ลูกสาวตัวเองอยู่ในสายตาของตะวันไหม ยังเห็นอยู่หรือเปล่านะฮะนี่เขาถามหากันนะเงียบผิดฟอร์มอ่ะ
เงียบผิดฟอร์ม
ใช่